สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวย เฉียบ เนี้ยบ by Post TV กับฉากใหม่
ค่ะ
ใช่ไหลม
ยิ่งใหญ่อลังการ
อลังการม
าก
มา
าก
ใช่แล้วในเมื่อเรามีฉากใหม่มาแล้วเราก็ต้องมีคนรุ่นใหม่
ก ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะยุคนี้ถ้าพูดถึงเรื่องแฟชั่น
ค่ะ
แล้วเป็นแฟชั่นแบบ DIY
ค่ะ
คงไม่มีใครเกินหน้าน้องมะเดี่ยวแน่นอนนะคะ
อุ้ยเลิศเลิศ
เออ
บีบีซง BBC พูดีถึงกันหมดคุณผู้ชมคือ
มีซ
go inter มาก
ค่ะ
ๆแล้วเราเป็นเกียรติมากเลยที่
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงของการปิดเทอม <laughs> น้องถึงได้เข้ามาจากขอนแก่นเพื่อที่จะมาอยู่กับเราในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ต้อนรับเลยดีกว่าน้องมะเดี่ยวค่ะนาง
สวัส
สวัสดี
แบบ
สวัสดี
ดี
ของเร
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่
า
สวัสดีค่ะ
ะ
เก๋ไก่สไลเดอร์มากรัก รัก
รักตะกร้า
ชอม
ให้มะเดี่ยวพูดว่า
ใช่
เออ
ชุดในวันนี้เนี่ยเป็นส่วนผสมของอะไรบ้าง
ค่ะ
ได้ค่ะ ชุดของวันนี้นะคะ มีส่วนผสมที่ลงตัว
โอ้
ค่ะ
เป็นส่วนผสมลงตัวจากผ้าม่านที่บ้าน
เออ
ค่
นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ะ
แล้วก็มีส่วนผสมของตะกร้าของแม่
เอ
ตะกร้าแม
นี่อันนี้คือขอ่
อ
นะคะ
อนุญาตคุณแม่แล้ว
ตะกร้าแม
คุณแม่ให้มาแล้วใช่
่
ให้แล้วค่ะให้แล้ว
ไหมคะลูกสาวโอ้ด
คือ
เออ
อียากถามเลยอ่ะ คือในฐานะที่แบบ เฮ้ย เราอยู่ในวงการแฟชั่นเราอยากรู้เลยว่า คุณเอา inspire มาจากไหนที่เอาหม้อไหสุ่มชามกะละมังอะไรมาแตะแต่งตัว
ทุกสิ่งทุกอย่างในหมู่บ้าน
คิดเองอ่ะใช่
ได้ inspire มาจากตัว
ดีอ่ะ
ตัวเองเราเห็นของรอบตัวที่มันไม่มีประโยชน์เราเลยนำมาทำเป็นชุด
เอง อ๋อ
อ๋อแล้วตอนเด็กๆอ่ะคือเราไปเห็นอะไรเข้ามันถึงมาจับใจว่าฉันอยากจะดีไซน์ฉันอยากจะนางแบบคืออะไรที่มาจับใจเราเราไปเห็น
เออ
พี่ปอนคำว่าเห็นกับเข้าฝันมันต่างกันนะ
บังเอิญไปเห็น magazine หรือป่ะ เออ
เออเออ
ไม่
ยังไง
เออเออ
คือแต่ก่อนเนี่ยเราชอบเดินแฟชั่นเราเป็นกระเทยน้อยมาตั้งแต่เด็กแล้วไงแต่ว่า
เออเออ
ค่ะ
เราไม่มีชุดใส่ไงเราจะเดินยังไงล่ะเออ
อ๋อ เออ เรา
เราเลยเอา
ดู
ก็เลย
นั่นแหละ
คุณนี่นึกว่า Vogue นึกว่าบาซา
เออ
นึกว่า Elle มาถ่ายกันเองนะคะ คือแต่ละอันได้ inspire มากเลยอ่ะ
สรุปคือ ตอนเด็กๆอยากจะเดินแบบแต่ไม่มีชุดใส่ก็เลยต้องไป
ใช
ค่ะ
หาข่องรอบตัว
ใช่ค่ะ
ก็ดีงามมากเลยนะ
อัน เราอยากรู้ว่าคอลเลกชันแรกที่ได้ทำออกมา <laughs> เรียกเป็นคอลเลกชันเลยนะ
ได
คือภาพชุด้แรกที่
ได
ชุดแรกที่ปล่อยออกมา
ปล่อยออก้มา
จนถึงทุกวันนี้อันไหน feedback ดีที่สุด
เนี่ยอันเนี้ย
อันไหนอันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้
อันคือดอกไม้
อันนี้
อันนี้อัน
ค่ะ
คือธีมอะไรคะลูก
สุดท้ายปะ
อันไม่สุดท้ายอันนี้อัน
ดอก
กลา
กลาง
กลางๆ
งๆ
กลาง
ใช
กลาง
ๆมีชื่อ่ธีมมะ
ม
ๆชุด
ี
คือ
ว่า
ชื่อว่าเป็นเขาเรียกว่าดอกไม้พาสเทลพาสเทลนิดนึง
ดอกไม้พาสเทล
อ๋อ
พระเทพพระเทต้องมี
พาสเทล
คือไม่ใช่คอลเลกชันดอกไม้พาสเทลแต่เป็นดอกไม้
ซ้ำๆด้วย ไม้
พาส
พาสเทล
พระเทพพระ
เทลพาสเท
พาสเทล
เทโอเคปะ
ล
โอเค
ใช
คุณ
่
ตายดี
รู้ไหมว่า
นี่ฉันชอบอันนี้ที่สุด
คือความเก๋ไก๋ของเขา
สังกะสีฉันชอบที่สุด
นึกว่าสุ่มนะอันเนี้ย แล้วก็แบบเหมือนกูตู
ค่ะ
ชุดอารมณ์กูตูนิดนึง
ใช่ใช่
ซึ่งอยากจะบอกว่าดีไซเนอร์ไทยหลายๆคนเห็นยังอึ้ง ไม่ใช่แค่ไทยอย่างเดียวนะ ต่างชาติเขามาเห็นเขา
ใช
พูดถึงด้ว่ย
ยังแบบ เฮ้ย คือ ไอเดียและ inspire ที่มะเดี่ยวมีมันแบบ ทำให้พวกเขาได้แรงบันดาลใจด้วยนะ
ค่ะ
เอ
คือมันไม่มีอะไร
ม
อ
ซ้ำๆนะ
ี สื่อต่างชาติมาขอสัมภาษณ์หรือยัง
มีค่ะ
ที่ไหน
เล่าให้ฟัง
BBC อ่ะ
BBC แล
ค่ะ
้
ใช่แล้วก็มีของประเทศญี่ปุ่นม
ว
อื
า
เอ
ม
อ
ที่บ้าน
คือ มาที่บ้านเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเรารู้สึกยังไงว่าแบบเฮ้ยจากที่เราถ่ายเล่นๆหัวหัวเราก็คืออยากเอาเสื้อผ้ามาใส่เดินแบบเท่านั้นแล้วอยู่ๆคือเป็นที่สนใจของโลกอ่ะคือตรงเนี้ยเรารู้สึกยังไง
อืม
รู้สึกดีใจสิคะ
อ้าว
เอ
อ่า
จะให้เสียใจเหรอใช่
อ
เนาะ
ไหม
อืม
เออแล้ว
เออเราอยากรู้อีกอย่างหนึ่งคือทุกครั้งที่เราเห็นรูปมะเดี่ยวเนี่ยอย่างรูปเนี้ย
ค่ะ
ใช่ใช่
คืออารมณ์ที่ถ่ายเนี่ยมันดูเป็นแบบ high-end magazine
โอ้
อ๋
คือต้องมีตากล้อง
จริง
อ
ชั้นยอดคือถ้าเกิด
อ๋อ
ถ่ายยังไง
จะออกมาเป็น Vogue อะไรอย่างงี้นะต้องมีเซตไฟมีตากล้องมีแบบ
ใช่ใช่
hand มีแบบอุ้ยทุกอย่างเยอะแยะมากมาย reflect เราใช้อะไรคะ
พ่อถ่าย
ฮะ
ฮะ
พ่อถ่ายให้
แล้วกล้อง
มี ค่าจ้างให้พ่อไหม
นี่ professional อะไรอย่างงี้ไหม
กล้องก็เป็นกล้องปกติของคนอื่นเขาถ่ายกันอะ
อื
หรอ
เออ
ใช่แล้วก็ไฟอะไรก็ไม่มีหรอกแล้วก็เราก็
ม
อ้าว
แต่งรูปเอาไง
โอ้
อ๋อเหรอเออเลิศ
ลด
อ่ะ
นะ
ย
ทีนี้ถามเพราะเมื่อกี้บอกพ่อถ่าย
เลิศ
ใช่
หลายๆคนที่เกิดมาแล้วอยากจะเดินแบบเหมือนมะเดี่ยวแต่พ่อไม่สนับสนุน
อืม
พ่อไม่ให้
จุดนี้รักพ่อมากที่พ่อยอมรับแล้วมาถ่ายให้ด้วย
เออ
ใช
อ่ะเออยัง่ไงเนี่ยพ่อพูดเรื่องนี้ยัง
ค่ะ
พ่อ
ไง
พ่อเห็นพ่อสนับสนุนมาตั้งแต่เด็กแล้วเพราะหนูก็
ค่ะ
ดีอ่ะ
เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วหนูก็ไม่เคยทำความหนักใจให้กับพ่อแม่นะใช่แล้วก็เรียนพอใช้ได้ด้วย
เออ เออ ตั้งใจ
อืม
ใช
เรียนเออเนี่ย
ก็คือ่ทุกอย่างเราโอเคอะแหละใช่ไหมพ่อกับแม่ก็เลยยอมรับได้
ค่ะ แล้วพ่อแม่ก็ไม่เห็นว่าสิ่งที่เราทำมันทำให้การเรียนเราตกมาไร้สาระอย่างเงี้ยพ่อแม่ไม่ว่า
เออ แต่อันนี้เป็นกุญแจนะ
นี่ตั้ง ถูกต้อง
ฉันเห็นเด็กหลายๆคนที่แบบว่าพ่อแม่ยอมรับเพราะว่าเราทำตัวเองให้ดี
ค่ะ
ใช่ค่ะ
จริงแล้วตอนนี้เนี่ยโด่งดังมีชื่อเสียงแล้ว
เออ
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างคะ
อืม
คุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยรู้หรอกเพราะว่าคุณแม่ไม่แบบ
เออ
social network
เอ
โอ้
ไงเออ
เออ
ย
อ
คุณพ่อคุณแม่ก็จะแบบว่าขายพงขายผักอยู่ตามบ้าน
เออ
ก็จะรู้ คนขายผักข้างร้านก็จะมาเมาท์มอยให้ฟังบ้างแต่ก็ไม่ค่อยรู้มากเท่าไหร่
เออ
ถ้างั้นเราถามถึงความฝันดีกว่าว่าความฝันในอนาคตของมะเดี่ยว
อ๋อ
อยากจะทำอะไร
อยากเป็นดีไซเนอ
เอ
โอ้
ร์เออ
อ
ย
ไม่อยากเป็นนางแบบเหรอ
อยากเป็นนางแบบด้วย
คืออยากได้ทั้งดีไซเนอร์นางแบบด้วย
เออ คืออยู่ในวงการแฟชั่น
ใช่
อ๋
เลย
ค่ะ
เออ
นะคะ
อ
เอางี้ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งไม่ต้องสมมติหรอกเพราะว่าดูแล้วนางน่าจะดังเปรี้ยงอยู่
แน่นอน
ไปเดินแบบว่าแฟชั่น week งี้คิดธีมไว้หรือยังว่าจะใช้อุปกรณ์อะไรใดๆแบบว่าโชว์ขึ้นเวทีระดับโลก
อ่า
คือวิธีระดับโลกธีมชุดของเราก็จะเป็นแบบให้เขาเห็นว่าชุดเนี้ยมาจากประเทศไท
ค่ะ
อ่
ย
ค่ะ
โชว์ความเป็นไทยของเรา
า
เริ่มต้นที่
ค่ะ
เริ่มต้นที่เสื่อ
เสือ
เสือโอ้ดีเสือไทยนี่
เสื้อ
เสื่อไทย
สวย
ฉันนึกถึงตอนไอเนี้ยพี่
สวย
texture
ปอนปูเสือแล้วตำส้มตำ
ใช
เอ
เออ่
อ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีกระชังกระบุงอะไรเราก็จะเอาไปหมดเลย
เออตัวกระบุงเมื่อกี้นี้สวยมากที่มันทำเป็นสุ่มสุ่ม
อ๋อ ใช่เรา
ใช่
สุ่ม
ชอบ
เขาเอามัน
เออ
มาก
เป็นกระบุงขายผักของแม่ไปขโมยมา
ค่ะ โอ
อ๋
นี่คือทุกอ้ย่ ของป้าของม้าหมดนะจ๊ะ
แล้ว
ค่ะ
ใช่
เวลาแต่งตัวเตรียมชุดแต่ละชุดที่แบบเฮ้ยคอนเซปต์วันนี้เราจะถ่ายอย่างเงี้ยได้แบบเริ่มต้นมาจากตรงไหนบ้าง
ได้เริ่มต้นมาจากก็ไม่รู้ว่าเดินไปในสวนก็เห็นแบบดอกไม้อะไรเห็นแล้วก็คิดออกเลยอ่ะเป็นชุดเลย
อุ้ยตาย
แล้วก็ไปนั่งเย็บกันตรงนั้นทำ
ไม่เย็บ
ไม่เย็บด้วย
ชุดของเราไม่เย็บถ้าสมมติผ้าอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
เราอยากทำเป็นชุดเราไปเย็บอย่างเงี้ยมันก็จะทำได้ชุดเดียวแต่ถ้าเราแบบเอามาแบบ
ใช่ เดรสพันผูกเอง
ใช่มันทำได้หลายชุดไง
นี
อ๋อ่ เก
นะคะ
ลดน่ะ
๋
แล้วถามเลยดีกว่าว่ามะเดี่ยวมีไอดอลไหม
รัก
ไอดอลทางแฟชั่น
เออ
ไอดอลทางแฟชั่น
ของมะเดี่ยว
ค่ะ
ไม่มีอ่ะ
ค่ะ
เฮ้ย
แต่ว่าด้านแบบอะไรเงี้ยชอบพี่มาออนภามาก
เออ โอ้
พี่มา
อ๋อนี่ไงน้องเขามีอิสระทาง
แม่มา
ถูกต้องไม่ได้ผูกติดกับใคร
ความคิด คือบางทีการมีไอดอลเนี่ยเป็นการแบบ fix นะ ให้เราคิดได้แค่นั้น
ค่ะ
แต่นี่คือน้องเขาอิสระ เดินไปเห็นอะไร ฉันเคยอัพ เพราะมีเพจใน Facebook ใช่ปะแล้วก็อัพเลยว่ามะเดี่ยวนี้เป็นอัจฉริยะ
ค่ะ
เอ
นะ เพราะว่าเขา
อ๋อ
อ
สามารถที่จะแบบว่าเอานู่นเอานี่มาผสม
มา mix and match
กันได้ใช่ ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้นะคะ
อืม
แล้วก็นอกจากการดีไซน์เสื้อผ้าแล้วเนี่ยมะเดี่ยวก็ยังชอบเดินแบบด้วย
ใช่
มีคลิป
รักอันหนึ่งรักคลิป
อันไหน
อ่า
เดี๋ยวให้เขาไปดูก่อนให้คุณผู้ช่มไปดูแล้วเดี๋ยวจะบอกว่ารักอันไหน
ใช ใช
ค่ะ
่
ได้ค่ะ
เออ
อ้าวคุณผู้ชมค่ะ
แบบนี้ก็ต้องโพสสู้นะ
อ่
ทุกคนต้องย
เออ
า
อมทุกคนต้องยอม
ยอมจริงๆนะสู้ไม่ไหวจริงๆแต่ละอันของนาง
ไม่ว่าจะเป็นการ
ค่ะ
แซ่บ
โผล่ขึ้นมาจากบึง
อ๋
เออ
การโรยตัวลงมาจากกอง
อ อ๋
ใช
ฟางห่รือเดินข้ามกองผ้าบนเตียง
อ
หรือว่าจะปีนออกมาจากไหก็ทำมาแล้ว
เออ อืม
ใช่แล้วดังนั้นสดๆให้ดูเลยได้ไหมเดิน้แบบสดๆ
ได
อ่า
เลยอะดนตรีเชิญ
ขอแบบไม่เหมือนใน
ดู
ค่ะ
คลิปมาก่อนเลย
ขอโทษดูเขาโพสต์ดูเขาโพสต์เออ
เชิญค่ะ
นี่เราต้องเป็น
อ่ะ
back ให้น้องด้วยนะคะ
เออ
โอ้ตาย
นี
เอวดีมากโอ้
่เอ้ย
ยมีสะบัดสะโพกเบาๆ
เก๋
พี่ปอนแอบจิกแบบว่าสะโพกตามนะคะ
เราต้องเข้าธีมเข้าธีม
เออ นี่โพสอ้า ทิ้งด้วยมีทิ้งเออ
สะบัดไหล่นิดนึง
นี่
ตายแล้วเซ็กมากเลยอ่ะเซ็กซี่
เออ รักตรงผ้าม่านมาทั้งดุนยังไม่มีการ modify ใดๆกับขอบใส่ลาว
โอ้ตาย
เออ
posture ดีมาก
ดีมาก
เป๊ะหมด
มาเดี่ยวต้อง go inter แน่นอน แม่เห็นแม่รู้
ต้องคิดแล้วล่ะ เออ
<laughs> แม่หมอลงแม่ลงละ
เอ้
เออ
ยแอนด้วย
เออ
โอ้โห
ท่าเยอะนะ
ไม่ล่ะไม่ล่ะ
คือบอกว่าการเป็นทั้งนางแบบ
นี่
แล้วก็
แล้วก็ดีไซเนอ
ไง
ดีไซเนอร์คือเหมือนกับที่เขาต้องการจริงๆเขาต้องได
ร์ อืม้
นี
นี่คือกฎแรงดึงดูดเลยนะ
่โอเค เกิน
เออ
เลิ
เกินขอจบแบบ
ปรบมือ
ศ
finale pose แบบ
ดังๆค่ะ
finale pose กับกำแพงแบบ finale
ที่นั่นแหละ
โอ้ตาย
อ๋อ
โอ้
ฉีกขากว้างขึ้นไปอีกโอ้โห
โอ้
เออ
สู้ไม่ได้เลยตรงนี้
โอ
ด้ว้ยว้าย
โอ้โห
แบบเมื่อยเลยทีเดียว
เลิศ เลิศ
ชอบ
ค่ะ
บิดเป็นตัวเคอร์เอสมาก
ชอบ
ค่ะ
อยากรู้คือเวลาที่อย่างเวลาเราเดินแบบอย่างเงี้ยเราก็จะต้องดูผลงานของรุ่นพี่เนาะ
ใช่
ค่ะ
ที่เวลาเดินเพื่อที่จะมาฝึกตัวเองมาเดี่ยวลีลานี้มา
ค่ะ
ใช่
จากคลิปไหนบ้างคะ
มันจะมีการยึกยึกยึกสอง
ยึกยึก
ยึก
ครั้งตรงนี้มาจากไหนคะมาเดี่ยว
บ้างหรือว่าการทิ้งสะโพกบ้าง
เออ
ไม่เคยไม่ ดูของ Victoria's Secret
ไอ้
Victoria's
ใช
ไม่น่าละ
Secret
่
ได้ความเซ็กซี่แบบเต็มๆเลย
อ๋อ
นาง
นะ
จริงค่ะจริง
เซ็กซี่มาก
เป็นนางฟ้าไงเวลาเดิน Victoria's Secret Concept เขาคือฉันเป็นนางฟ้าทั้งโลกสนใจฉันสิ
เอ
ใช
เ
่
อ
ฉันมีความรู้สึกว่ามาเดี่ยวต้องเรียนเก่งมากนี่
ออ
มากแน่ๆเลย
ได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่เนี่ย
3 ปีที่แล้ว3.75
ค่ะ
เออเห็นไหม
โอ
ใช
เออชอบ่วิชาอะไรที่สุด
้
วิชาภาษาอังกฤษ
ค่ะ
อ๋อ นางเตรียมตัวโกอินเตอร์ไงคะพร้อม
นางพร้อมแล้วนางพร้อม
เซนต์
แล้ว
แล้ว
มาตินกระดิ่งรอแล้วไงเซนต์มา
เ
เออ
ติน
ออใช
ศิล่ปะก็ชอบนะ
ชอบ
อ่า
อืม
ศิลปะชอบภาษาอังกฤษก็คือฝ่ายศิลป์เลยนี่เป็น
ค่ะ
ถูกมาทางแนวนี้เลยแล้วถ้าตอนนี้หลายๆคนฉันเชื่อว่ามีเป็นไอดอลนะ
ฝ่ายศิลป์
อืม
อ่ะ
อยากจะฝากถึงน้องๆที่เขากำลังดูมะเดี่ยวอยู่แล้วก็แบบอุ๊ยรู้สึกปลื้มอ่ะปลื้มตรงที่แบบมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็สามารถที่จะดูแลตัวเองเริ่มดูแลตัวเองได้แล้ว
อืม ค่ะ เออ เออ
มันเดียวอยากจะบอกว่าทุกคนเก่งไม่เหมือนกันเราควรจะเก่งไปทางที่เราชอบมากที่สุดบางคนเก่งกีฬาบางคนเก่งการเรียนบางคนเก่งศิลปะมันเดียวอยากเชื่อว่าทุกคนน่ะมีศักยภาพในตัวเองศักยภาพนั้นน่ะจะนำไปสู่ความสำเร็จค่ะ
ค่ะ
อื
พูดจาด
ด
มตีอบคำถามได้
ี
ฉลาดล้ำเลิศ
ดี
เราไป
ฉลาดมากรักนางตรงนี้แหละ
ใช่แล้วเราคิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนเนี้ย เนี่ยการแต่งตัวเดินแบบอะไรต่างๆแล้วเป็นกระแสฮือฮาเนี่ยสำหรับแล้วเราแล้วเนี่ยมันให้อะไรกับเราบ้าง
มันให้นะมันให้การที่เรามันให้การสอนเราในการอยู่ในสังคมอะค่ะ
ค่ะ
ใช่ในการอยู่สังคมเราควรที่จะวางตัวให้ถูกอะค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็การมีแฟนคลับอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าเหมือนมีคนมาให้คำแนะนำเราด้วยอะไร
อ
อืม
เงี้ยค่ะ
อืมแล้วก็มีกำลังใจที่จะทำต่อๆไปด้วย
ืม
ใช่ค่ะ
เนาะ
ค่ะเอาล่ะอย่างนั้นก็ต้องฝากเอาไว้นะสำหรับเยาวชนที่แบบว่ารู้สึกว่า
อืมอืม อืม
ค่ะ
แบบไม่กล้า
ยังไม่กล้าแสดงออก
ไม่มีเวลา
อืม
แต่คนเนี้ยแสดงให้เห็นเลยว่าเฮ้ยชอบอะไรทำสิ
ใช่อยู่
ค่ะ
เออ
ที่ไหนคุณก็เป็นตัวของตัวเองได้
ถูกต้อง
คิดดูว่าท้องคันนายังเป็นแคทวอล์กรันเวย์ได้
อ่
จ้า
เลย เออ
า
ใช่แล้ว
ใช่ไหมเพราะ
ค่ะทำอะไร
ค่ะ
ฉะนั้น
ที่รัก
แน่นอนยุคนี้สมัยนี้นะคะทำอะไรก็ได้ที่คุณมีความสุขทำอะไรก็ได้ที่คุณรักนะคะ แล้วก็จะมีคนยอมรับคุณแบบน้องมะเดี่ยวเนี่ยแหละค่ะ
ใช่เมื่อไหร่จะได้เห็นคอลเลกชันใหม่คะ
อืม
เร็วๆนี้เร็วเร็วที่สุด
โอ้โหนางคิดธีมแล้วจ้า
coming soon เร็วที่สุดคือหลังจากรายการนี้เลย
อ่าใช่ใช่ใช่
ค่ะ
บนถนนบ้างสิเข้ามาในเมือง
เหรอ
เนี่ย
นี่ไง
บ้างสิ
ม
เอี
เกาะแบบเรารถไฟฟ้าหรือไม่ก็แบบอะไรอย่างนี้ไหม
อ เอาไหมเอาไหม
ได้ได้เดี๋ยวจัด
เนาะ
ได้ด้วยได้โอ้จัด
ให้เลยค่ะ
มันจะต้องมี
ให้เลยจ้ะ
เออ
กรวยสีส้มๆที่เขาใช้กั้นทางอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ขึ้นสิกระโปรงส
ได้
คือแบบว่าเริ่มใช้ของใน
ิ
เออ
เมืองมากยิ่งขึ้น
ใช่ลอง่เป็นมะเดี่ยว
ใช
in the city
เออ
ได้ได้จัดให้
บ้างนะ
เออ
เลย
โอเคค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องมะเดี่ยวนะคะปิดเบรกไปกันด้วยการเดินแบบดีกว่าขอบคุณ
เลิศ
ค่ะ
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 ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย โอโตยะ ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาล โมเดิร์นฟอร์มเฟอร์นิเจอร์